มาอยู่กับรถ Bugatti Chiron นะครับ ก็เป็นรถที่ดีที่สุดในตอนนี้นะ ก่อนอื่นเรามาดูราคาของมันก่อนเลยครับ ผมจะคิดราคาแบบดวงซวยที่สุดนะ แบบไม่มีเพชรสะสม ไม่มีกุญแจสะสมอะไรเลย การันตีของมันเนี่ยคือ สองร้อยสี่สิบ เปิดครับ สามารถแลกรถได้เลย เรามาดูครับ เปิดหนึ่งเนี่ยมันใช้เพชรทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรครับ เพราะฉะนั้น สองร้อยสี่สิบ เปิดเนี่ยมันจะราคา สามหมื่นหกพัน เพชรครับ อันนี้คือการันตีแบบดวงซวยที่สุด แล้ว สามหมื่นหกพัน เพชรเนี่ยมันกี่บาท เรามาดูตรงนี้ครับ นี่นะแพ็คเติมเพชร ดูอันขวาล่างครับ หกพันหกร้อย เพชร เท่ากับ สามพันเก้าสิบ บาท ถ้า สามหมื่นหกพัน เพชร คูณไปครับ ผมคิดมาแล้วก็จะได้เท่านี้ครับ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบห้า บาท อันนี้คือแค่เปิดรถได้นะ ต่อไปถ้าเราได้รถมาแล้ว อยากได้ ECU เพิ่มครับ ก็คูณไป คูณไปเลย อยากได้ ECU หนึ่ง ก็คูณไปสอง อยากได้ ECU สอง ก็คูณไปอีกนะ ก็คือต้องเปิดให้ได้ซ้ำ คิดราคาแบบดวงซวยที่สุดแบบการันตีทุกเปิดนะ ตามนี้เลยครับ ECU หนึ่ง ก็ สามหมื่นสามพัน บาท ECU สอง ห้าหมื่น บาท ECU สาม หกหมื่นเจ็ดพัน บาท ECU สี่ แปดหมื่นสี่พัน บาท ECU ห้า หนึ่งแสน บาทครับ <laughs> โอ้โห แต่แต่เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คือราคาแบบดวงซวยที่สุดนะ แบบว่าไม่มีอะไรสะสมเลย แล้วก็เติมในเกมเติมแบบแพงที่สุดเลย อันนี้มันยังไม่รวมพวกเนี่ยมันจะมีโปรโมชั่นเนี่ยซื้อกุญแจก็ราคาลดนะ หรือว่าจะเป็นอ่าเนี่ยมีแพ็คต่างๆ บัตรผ่านอะไรเงี้ย ก็จะทำให้ราคาถูกลงได้นะครับ ราคาแพงขนาดนี้รถคันนี้มันมีอะไรดี ดูครับ ดูไอ้ตรงเร่งความเร็ว โดดมาเลยนะ อย่างที่ผมบอกเกมนี้รถที่ดีคือรถที่มีอัตราเร่งสูงครับ ไม่จำเป็นต้องแรงที่สุดนะ แต่ขออัตราเร่งให้เยอะก็พอ เพราะว่าเกมนี้มันทางตรงน้อยครับ ส่วนใหญ่มันต้องออกโค้งแล้วรีบตรงให้ไว คันนี้เลยตอบโจทย์เลยนะ เป็นรถที่เร่งดีที่สุดนะ แซงชาวบ้านเลยเวลาออกโค้ง มาครับ ลองมาจับเวลาด่านนี้กันที่หนึ่งของเซิร์ฟ นาที สิบสี่จุดเก้า ผมเกือบและ สิบห้าจุดศูนย์ ก็มาลองดูครับ นี่ คันใหม่ของเราโคตรแพง แต่ผมไม่มี ECU นะ ไม่ไหว แพงจริงโอ้แต่เหมือนของเขาจะมี ECU นะ มันแรงกว่านะ แล้วยังไงเหรอนะ ผมชิดในกว่าไง
Stay calm when you spin and counter steer.
สวยครับ นี่ดูเขาจะแซงผม เขาน่าจะมี ECU สักเม็ดหรือสองเม็ดนี่แหละ นี่นะครับ
Now that's the speed of an ace driver.
แล้วยังไงครับ โอ้โห โอ้โห โคตร perfect โคตร perfect สำหรับโค้งเมื่อกี้
Let's go! Push through the speed limit!
โอ้โห เสียเบรกสองที เสียความเร็ว เอ้ย อืม เสียความเร็วอีกแล้ว แล้วยังไง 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 โอเค ฉิวเฉียด ฉิวเฉียดครับ เรียบร้อยครับ แซงได้ โอเค อ่า สิบสี่จุดแปด ที่หนึ่งแล้วฮะ คือชิลอนนี่มันแรงจริงนะ แต่การเข้าโค้งเนี่ย บอกเลยว่ายากนะ รถมันจะถลายออกอย่างเดียวเลย ต้องแบบคุมความเร็วให้ดีอ่ะ ไม่งั้นก็คือถลายอย่างเดียว พุ่งแซงคนอื่นแน่นอนครับ อัตราเร่งสูงขนาดนี้ เอ้ย เรียบร้อยเนี่ย คือถ้าเรามาแรงไม่คุมความเร็วให้ดีนะ ยังไงก็ไหลครับ การเลี้ยวการดริฟต์นี่ค่อนข้าง
Countersteer to regain control of the car.
ยากอยู่ เอา สะกิดขอบนิดนึง เอา สะกิดอีกแล้ว <laughs>
Your speed is marvelous!
เบรกก่อนเลยนี้ ไม่งั้นไหลครับ คุมความเร็วดีๆเลย อ่า เราอัดทางตรงครับ ทางตรงเราเป็น เหนือ
Your speed is out of this world!
เหนือคันอื่นครับ อื้อหือ เนี่ย มันเป็นซะอย่างเงี้ย ไหลอย่างเดียวเลย เล่นยากอยู่ครับ การเลี้ยว แต่ก็ต้องยอมรับครับ ทางตรงนี่ แรงที่สุดแล้วนะ ตอนนี้ อัตราเร่ง อืม ประมาณนี้นะครับ วันนี้กับรถ Bugatti Chiron โดยรวมก็คือถูกใจเลยครับ สมราคา แพงจัดแล้วก็สมราคาครับ ของดี ใครมีตังก็ไปจัดกันนะครับ